ต้นไม้ต้นนี้โดนเสียดสี
แหงนหน้าทำไมเนี่ยห่วย ว่าแต่แกขี้ดังละบางนึง อืม อะไรล่ะ โอ้
เอาน้องดีมันได้ภาษาสอนลูกได้เนาะ น้องปู่นี่มันเว้าเป็นมันก็บ่สนใจที่จะสอนลูกภาษาอังกฤษเลยยายก็เว้าบ่เป็น ยายก็ได้แต่ a pencil a ruler เท่านั้น
<laughs>
a ruler
อันแนวอันแนวจะได้ห้าบาทสิบบาท
เออ <laughs> a ruler มันสอนลูกแหละมันก็บ่สอนแต่ตัวเองมันยังบ่รู้สอนเจ้าของ ไปกินข้าวเถอะไปนั่งตรงนู้นไป เอาลูกไป
จะดูจะเดียจะเดียถูกไหม
เออกับพี่น้ำเนี่ยนะ ข้าวกัน ง่วง